คุณ มันอยู่ข้างในนั้น
ขอโทษนะครับ มีคนอยู่หรือเปล่าครับ
มาหาใคร
คือพี่มาหาหลวงพี่นะครับ หลวงพี่อยู่ไหมครับ
หลวงพี่หลับอยู่เข้าไปไม่ได้
แต่แต่ว่าคือ
มีอะไรเหรอโยม
คือ พอดีว่าผมมีเรื่องส่วนตัวอยากจะถามหลวงพี่หน่อยนะครับ
มีเรื่องอะไรเหรอโยม
เอ่อ ก่อนหน้าที่หลวงพี่จะธุดงค์มาที่นี่เนี่ย หลวงพี่ได้ไปธุดงค์ที่อื่นมาก่อนหรือเปล่าครับ
อาตมาก็ ธุดงค์มาหลายที่แล้วแหละ
แล้ว
ขอ ขอโทษทีนะโยม เอาไว้คุยกันวันหลังแล้วกันนะ พอดีอาตมาฉันเพลอยู่นะ เดี๋ยวจะเลยเพลซะก่อน อาตมามีธุระต้องไปทำต่อ
ได้ครับ
เซน ฉันว่าพระรูปนี้ดูแปลกๆนะ
ก็จะไม่ให้แปลกได้ยังไงล่ะ ในเมื่อเขาไม่ใช่พระจริงๆ ไม่ต้องงงหรอก พระที่ไหนจะฉันเพลตอนบ่ายสอง
ไอ้หมึก เดี๋ยวเอ็งเก็บหลักฐานให้หมดเลยนะ เผื่อมีคนแห่มาอีก จะได้มีหลักฐานไว้จับเราไง
ครับพี่ครับพี่
เซนเขาเอาผ้าเหลืองมาทำแบบนี้ได้ยังไงอะแย่ที่สุดเลยอะ
เดี๋ยวผมจะไปแจ้งตำรวจมาจับเขา
คุณไปแจ้งตำรวจไม่ได้นะ
คุณเป็นใครอะ
คุณอย่ารู้เรื่องเลยมันไม่ใช่เรื่องของคุณ ขอแค่คุณอย่าไปแจ้งตำรวจเท่านั้น
ผมคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไป อย่าไปนะ ลูกฉันก็ไม่ได้ตั้งใจ
คุณหมายถึงใครอ่ะ ใครคือลูกของคุณ
ลูกฉันก็อยากเป็นพระปลอมแล้วก็หลอกลวงคนอื่นเนี่ยเพื่อต้องการเอาเงินมาช่วยฉัน ฉันขอร้อง อย่าแจ้งตำรวจเลยนะ ปล่อยเขาไปเถอะ
แต่ แต่ผมจะปล่อยเขาไปหลอกคนอื่นอีกต่อไปไม่ได้นะครับ
เออที่เขาทำแบบนี้มันเป็นความผิดของฉันเอง เขาต้องหาเงินเพื่อเอาไปให้ฉันไปถ่ายที่ที่ฉันเอาไปจำนอง เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนี้
แล้วที่ลูกมึงฆ่ากู ลูกมึงตั้งใจไหม
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้